ยังดีนะมันไม่มีลูก ไม่มีลูกมีเต้าให้เราเป็นห่วงกังวลว่าลูกมันอยู่ยังไงอะไรยังไงนะ ก็ ป้าก็บอกไงว่าป้าไม่ต้องการอะไรถ้ามันมาหาเราไม่ได้เราจะไปหามัน เงินทองไม่ต้องมาให้ป้าจะร่ำรวยแค่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาให้
ไม่เคยคิดว่ามันจะตายเนี่ยคิดว่าจะต้องเจอแน่เลย
เพราะไม่มีเถ้ากระดูกและรูปถ่ายของน้องชายมาให้ดูต่างหน้า อีเต้ยจึงมีของเล็กๆน้อยๆมาปลอบใจยายทุมนะครับ
รูปน้องชายก็ไม่มีมาให้ กระดูกก็เอาไปลอยอังคารซะหมดแล้วไม่รู้เอาอะไรมาปลอบใจยายทุมดี
ไม่ต้องแค่รู้ก็ดี
เอาเสื้ออีเต้ยอีจันมาปลอบใจแล้วกันนะ นี่ FC ตัวยงได้หรือเปล่าไม่รู้ เอาไปตัดขยายข้าง <laughs> ไง เสียใจกับข่าวน้องชายด้วยนะครับคุณยาย
ก็เสียใจเหมือนกันนะ
เชื่อว่ายายทุมจะก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้อย่างดีที่สุด และยิ้มให้กับความทรงจำดีๆที่มีร่วมกับน้องชายได้อย่างภาคภูมิใจ ทีมงานอีเต้ยอีจันเป็นกำลังใจให้ยายทุมเสมอนะครับ